วันนี้ผมจะมาเล่น obby ซึ่งผมจะไปถึงตรงแถวๆที่มีคนเกรียนมากที่สุดนะฮะ แล้วก็พยายามให้ตัวเองตั้งแต่ตรงนั้นครับ ตรงนั้นอันตรายโคตรเลยอ่ะตัด ตัดสิ ตัดทำไมมันไม่ตัดไอ้เกิดตัดก็ตัดก็ตัดแล้วนะ โอเคมาตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่มีใครเกรียนแน่นอน ซึ่งดูตรงนั้นมีคนเกรียนอยู่ bro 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 โดนเกรียนโดนเกรียน ตัดก่อนไม่งั้นวิดีโอมันจะยาวเกินไปชวบสู้ตู้เห็นไอ้หานู่นไหมไอ้นั่นนั่นนั่นที่มันเกลียนคุณ <laughs> แบบเกณฑ์คุณนะเกลียนคุณเนี่ยนิสัยไม่ดีเขาจะไปยังไงเฮ้ยอะไรวะตกใจหมดเลยเกลียนคนเอ้ยเอ้ยพระเจ้ามาช่วยเย้เฮ้ยเฮ้ยนี่เอ้ยสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าครับทุกคนก่อนตัดจบเนี่ยเราขออีกสักอีกสักหนึ่งนาทีครับถ้าผมจะเอาสักสองนาทีสิเย้โอ้ย love เอเอ I U I love love I yes เออ I love you อันนี้อ่านว่า I love you แต่ที่จริงเนี่ยชื่อมันพูดมันแปลว่า I love you ใช่ไหมแต่ที่จริงอ่ะเช่น you love me อ่ะมันอ่านเงี้ยแต่ที่มันอ่านว่าเอ่อเอ่อ you I love I love จ้ะพูดถูกแล้วว่าว่าดูเป็นตัวเป็นตัวจิ้งจกขนาดใหญ่หรือว่าอะไรดีว่าน้องแมวดีกว่าเออเออน้องน่ารักมากโอเคครบสองนาทีแล้วไปก่อนละโอ้มีคนไทยแล้วเจอไหนไอ้ฉากหวานอุ้ยฉากหวานว่ะ โอ้สวยดี ลบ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 แล้วก็ลบเลย อะไร เราสามารถว่ารูปเลยได้ไหม ตอบไปเลยว่า อ่า ได้ ได้ โอเค อืมงั้นจะเป็นคนที่ชอบวาดรูปแฮะ อืม สเต็กเอาย้ายใช้วิดีโอก่อน เป็นคนไงฮะ ซื้อรู้ว่าจะอันนี้สี่นาทีแล้วนะสี่นาที ไม่รู้ว่ามันจะ แล้วอยู่ในนี้ไม่ได้เขียน ทำจะทำให้ไป แล้วผมกลัวว่า เออจะทำไม เออขอตัดก่อนดีกว่าตัดก่อนถ้าเขาว่าเสร็จเอาพาเราไป โอ้โหโคตรเท่ลายของกูดีโคตรเท่แล้วโอ้เท่มากๆฮะ นี่อะไรแล้วที่เราเอออะไร โอ้โหโคตรเท่ว้าววาดรูปเก่งมากฮะ ดูนี่สิผลงานแสนสวยงาม งามมากงามที่สุดในชีวิตเลย งามมากแล้วเสียง เสียงแม่เปิดบลูทูธแม่แม่เปิดบลูทูธ อัดเยอะมันเกินไปแล้วเดี๋ยวเอาไปลงก่อนฮาฟู